สวัสดีค่ะกับพวก Gotzy RedLips Entertainment Report อีกแล้วนะคะก่อนรับชมข่าวรบกวนช่วยกดบวกกดหัวใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ โดยเป็นข่าวที่ช็อกวงการและก็สะเทือนใจแฟนๆ ไม่น้อยนะคะ เมื่อวานนี้เมื่อวันที่ 18 November พี่ Chris Hemsworth นะคะเจ้าของบท Thor เทพเจ้าสายฟ้าอันโด่งดัง ได้ออกมาแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพของเขาและสุขภาพ โดยข้อมูลที่น่าตกใจนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของสารคดีเชิงซีรีส์ที่จัดทำโดย National Geographic ในเรื่อง Limitless ที่ฉายแล้วนะคะตอนนี้ที่ Disney Plus โดยฉากหนึ่งในสารคดีค่ะพี่คริสจะต้องได้รับการทดสอบทางด้านพันธุกรรม ซึ่งพี่คริสนั้นได้แชร์ออกมานะคะในสารคดีนี้ว่านี่คือความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของฉัน โดย key content ในซีรีส์เรื่องนี้นะคะจะพูดถึงวิธีที่แตกต่างออกไปที่ทำให้เรามีชีวิตที่ดีและยาวนานมากยิ่งขึ้น โดยหลังจากที่พี่คริสทราบนะคะว่าเจ้าตัวมียีน APOE4 ซึ่งยีนชนิดนี้นะคะเป็นภัยและเป็นความเสี่ยงมากๆสำหรับโรคอัลไซเมอร์ โดยสิ่งที่น่าตกใจมากไปกว่านั้น พี่คริสได้บอกว่าเขาเองนั้นมียีนชนิดนี้อยู่ถึง 2 ชุด แล้วทางพ่อแม่เขาก็มีข้อมูลเหมือนกันว่ามียีนชนิดนี้ โดยในขณะที่ให้สัมภาษณ์กับทาง Vanity Fair พี่คริสได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขามีแผนที่จะพักจากงานแสดงในอนาคต รวมถึงบทเทพเจ้าสายฟ้า Thor ที่โด่งดัง สำหรับบท Thor นะคะ อันนี้เคยอ่านสัมภาษณ์มา พี่คริสบอกว่าพี่คริสรักบทนี้มาก นางรักการเป็นตอมากๆ แล้วก็หวังว่าแฟนๆ ทุกคนจะรักเขาเหมือนกัน และเขาจะไม่ไปไหนจนกว่าแฟนๆ จะเบื่อหน้าเขา แล้วพี่คริสก็ทำได้อย่างนั้นจริงๆ นะคะ เพราะหลังจากเฟส 3 จากภาพยนตร์ Avengers Endgame นักแสดงหลายๆ คนได้หมดสัญญาลงไปกับทางค่าย แต่พี่คริสนั้นได้เซ็นสัญญาต่อพร้อมบอกว่ารักมากในบทนี้ รักที่จะเป็น Thor จะอยู่ไปเรื่อยๆจนกว่าแฟนๆ จะเบื่อเขา ซึ่งภาพยนตร์เรื่อง Thor นะคะมีภาค 4 เป็นภาคเดี่ยวภาคเดียวของ MCU โดยพี่คริสนะคะได้ให้สัมภาษณ์ปิดท้ายไว้ว่า หลังจากที่เสร็จสิ้นทัวร์ในสัปดาห์นี้นะคะ เขาจะกลับบ้านไปอยู่กับเมียกับลูก แล้วเขาหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าจะมีเวลาพักผ่อนที่ดี และจะทำให้ผ่านเรื่องราวอันยากลำบากนี้ไปได้คริสโตเฟอร์ เฮมเวิร์ธนะคะ เกิดเมื่อวันที่ 11 เดือนออกัสปี 1983 ที่เมลเบิร์น ประเทศออสเตรเลีย โดยพี่คริสนะคะประสบความสำเร็จมากๆ และเป็นที่รู้จักกับการรับบทซูเปอร์ฮีโร่เทพเจ้าสายฟ้า Thor ใน MCU โดยภาพยนตร์แฟรนไชส์ในจักรวาลชุดนี้นะคะ เริ่มออกฉายครั้งแรกในปี 2011 หลังจากนั้นก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ได้รับคำพิจารณ์ในเชิงบวก โดยครั้งหนึ่งนะคะพี่คริสเคยออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความโหดกับการออดิชั่นในบทนี้นะคะ ว่าทาง Marvel Studio กำหนดว่าเขาจะต้องเพิ่มน้ำหนักในกล้ามเนื้อถึง 20 ปอนด์ โดยความสำเร็จนั้นก็ส่งผลนะคะ เพราะว่าในปี 2011 ภาพยนตร์เรื่อง Thor นะคะได้รับการจัดอันดับว่าเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดในปีนั้น รวมถึงการทำรายได้ไปทั่วโลกกว่า 450 ล้าน US ดอลลาร์ สุดท้ายนี้นะคะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆ คนที่กำลังฟันฝ่าอุปสรรคกับเรื่องราวยากๆอยู่ ซึ่งกอซี่นะคะเชื่อในผลของการกระทำว่าเราทำดีก็ต้องได้ดีถึงมันอาจจะส่งผลช้าหรือจะเร็วแต่อย่างน้อยเราก็ได้ภูมิใจว่าเราได้ทำความดี ซึ่งเคสนี้นะคะเป็นตัวอย่างได้เลยว่าคนที่แข็งแรงมากๆอย่างพี่คริสยังประสบพบเจอกับสิ่งที่ไม่คาดคิดได้ โดยความรักจากครอบครัวเพื่อนฝูงหรือคนรอบข้างนะคะรวมถึงแฟนคลับจะช่วยทำให้พี่คริสผ่านเรื่องราวยากๆนี้ไปได้อย่างแน่นอน ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามและกลับมาพบกันใหม่กับ Gotzy RedLips Entertainment Report วันนี้ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดหัวใจกดบวกให้ด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ บาย